ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมานำเสนอวิธีการเซตค่า ตัวหยอดเหรียญนะครับ รุ่นชนิด หก หน่วยความจำนะครับ ซึ่ง การบันทึกค่าก็ไม่ยากนะครับ ก็ดูดูคลิปนี้ตามไปเรื่อยๆก็ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำสายนะครับ มาเสียบนะครับ สังเกตดูด้วยนะครับนำดูตำแหน่งของ แรงดันไฟฟ้าด้วยนะครับข้างบนตรงนี้จะเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับเราจะตำแหน่ง ดี ซี สิบสอง โวลต์ เมื่อเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับ อพอเมื่อไฟเข้านะครับ ไฟโชว์ตรงนี้ขึ้นตำแหน่งเลขศูนย์นะครับ วิธีการเซตค่าของไอตัว บันทึกค่ารุ่นนี้นะครับ โดยการกดสองปุ่มข้างล่างนี้พร้อมกันนะครับ จะมีปุ่มกดปุ่ม add และปุ่ม ไม ปุ่ม add และปุ่ม minus นะครับ พร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ เมื่อกดค้างขึ้นมันจะขึ้น A นะครับ ให้กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกดเซตหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่ง E นะครับ E ตรงนี้จะเป็นการเลือก ตำแหน่งที่เราจะลงในช่องพวกนี้นะครับ ในที่นี้เราจะเลือก ช่องแรกก็คือกำหนดให้เป็นหนึ่ง หนึ่งเหรียญบาทนะครับ ช่องที่สองจะเป็นเหรียญสองบาท ช่องที่สามจะเป็นเหรียญห้าบาท ช่องที่สี่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ในที่นี้ E ตรงนี้ก็เลยจะมีค่าเท่ากับสี่นะครับ เซตเข้าไปนะครับ เมื่อครบ ค่าเลขสี่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการกดปุ่มเซตนะครับ กดปุ่มเซต เมื่อกดปุ่มเซตเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตำแหน่ง เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง ก็คือค่าเราจะตั้งค่าเหรียญแม่แบบของเหรียญ เอช หนึ่ง ก็คือเหรียญบาทนะครับ ตำแหน่งนี้ เอช หนึ่ง คือของเหรียญบาท เราจะตั้งค่า เหรียญแม่แบบนะครับ เราจะในที่นี้ทางทางเราก็จะกำหนดไว้อยู่ที่ ยี่สิบ ค่านะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าสมมติว่าค่าตรงนี้หรือเราไม่ต้องหรือเรากดเกินนะครับ เรากดสามารถกดปุ่มไมนัสเพื่อลดค่าลงได้นะครับ ลดทีละหนึ่งค่า กดมานี้เพิ่มทีละหนึ่งค่าครับ อ่าเราก็เพิ่มไปต่อนะครับอ่าให้ได้ยี่สิบ ยี่สิบแม่แบบครับ ยี่สิบเหรียญแม่แบบเมื่อครบได้ปุ๊บเรากดเซตนะครับดูนะครับกดเซต เมื่อเซตเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตำแหน่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็คือปล่อยสัญญาณพัน ในช่องที่หนึ่งก็คือตำแหน่งของค่าเหรียญบาทนะครับ แล้วก็ปล่อยพันตรงนี้ก็จะเป็น T ตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งครับ เมื่อมีค่าเท่ากับหนึ่งเสร็จเสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่าเซตครับ เมื่อเซตปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า F นะครับ เห็นไหมครับ F F นี่ก็คือตั้งค่าความแม่นยำครับอ่าเนาะ ในที่นี้ F ของเราก็จะตั้งอยู่ที่สิบห้านะครับ เราก็เซตไป ครบสิบห้านะครับ อ่าสิบห้าเสร็จปุ๊บกดเซตครับ ต่อมาเลื่อนมาตำแหน่งที่สองครับ เป็นตำแหน่งของเหรียญสองบาทนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตั้งไปยี่สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราตั้งน้อยนะครับ เราก็จะมีเหรียญตัวอย่างแม่แบบน้อย บางทีมันอาจจะทำให้เวลาลูกค้าเอาเหรียญมาหยอด บางทีอาจจะไม่รับครับ ในบางรุ่นนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเหรียญแม่แบบไว้จำนวนมันยี่สิบเหรียญนี่ ยี่สิบค่าที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะสามารถกินเหรียญได้ง่ายขึ้นครับนี้ แล้วก็กดเซตนะครับ ตำแหน่ง พี สอง เป็นตำแหน่งของเหรียญสองบาทนะครับ พี ซี สอง ตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับสองนะครับ เมื่อครบสองแล้วนะครับ เห็นไหมครับสองนะครับ แล้วก็ทำการกดเซต ตำแหน่ง เอฟ สอง เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าความแม่นยำไว้ที่ สิบห้า นะครับ เมื่อครบ สิบห้า เสร็จปุ๊บเราเซตนะครับ ตำเลื่อนต่อมาก็เลื่อนไปตำแหน่งของ เอช สาม ตำแหน่งของ เอช สาม นี้เป็นตำแหน่งของเหรียญห้าบาทนะครับ ในตำแหน่งของเหรียญห้าบาทก็เช่นเดิมครับ เราก็ทำการเลือกไปทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เมื่อครบ ยี่สิบ เสร็จปุ๊บนะครับ กดปุ่มข้างบนนะครับ ปุ่มเซตนะครับ ขึ้น พี สาม พี สาม เป็นตำแหน่งของเหรียญห้าใช่ไหมครับเนี่ยมันฉะนั้น พี สาม ก็มีค่าเท่ากับห้านะครับ เท่ากับห้า เกินนะครับ กดลดมากดเซต พอเมื่อครบห้าเสร็จปุ๊บกดเซตครับ ตำแหน่ง เอฟ สาม ก็เหมือนเดิมครับ เอฟ สาม ก็มีค่าเท่ากับสิบห้านะครับ อย่างเงี้ย ครบ สิบห้า ปุ๊บเรากดเซตครับ ต่อมาก็เลื่อนเป็นตำแหน่งของ เอช สี่ นะครับ เอช สี่ ก็คือ อ่า เหมือนเดิมครับ ยี่สิบ เหมือนเดิมครับ อ่า เมื่อครบ อ่า เมื่อครบ ยี่สิบ นะครับ ทำการเซตครับ อ่า เมื่อเซตปุ๊บ อ่า กำหนดค่า พี สี่ พี สี่ ในที่นี้ก็คือเป็นช่องเหรียญสิบ บาทนะครับ P ตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ เท่ากับ สิบ อ่า เมื่อครบ สิบ เสร็จปุ๊บเราทำการเซตครับ อ่า เอฟ สี่ ก็เหมือนเดิมครับ สิบห้า เหมือนเดิม อ่า เมื่อครบ สิบห้า แล้วนะครับ กดเซตนะครับ มันก็จะทำการบันทึกอันนี้นะครับ ขึ้นศูนย์ พอขึ้นศูนย์ต่อไป ก็จะเป็นเหตุการณ์ในการบันทึกนะครับ ในที่นี้เราก็ทำการเตรียมเหรียญนะครับ เหรียญตัวอย่าง ที่แต่ละรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นเก่า เหรียญรุ่นใหม่อะไรนี้เราก็เตรียมไว้นะครับ อ่า ทางเราเตรียมเรียบร้อยนะครับ ทำการวิธีการเซตค่าเหรียญต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเซตนะครับ โดยการกดปุ่มเซต อ่า ครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง ก็จะขึ้นตำแหน่ง เอ หนึ่ง ที่เราได้เซตค่าเมื่อกี้นะครับ เอ หนึ่ง เราตั้งไว้ทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ค่านะครับ อ่า ยี่สิบ ค่าของเหรียญบาทนะครับ อ่า ดูนะครับ ทำการหยอดนะครับ อ่า โดยสังเกตตรงช่อง เอ หนึ่ง มันจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่า เป็นเลขหนึ่ง เราต้องหยอดอย่างนี้จนกว่าจะครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปนะครับจนครบยี่สิบนะครับ สังเกตนะครับเราจะมีเหรียญรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ อ่าเมื่อครบยี่สิบแล้วนะครับมันก็จะเลื่อนเป็นตำแหน่งของ เอ สอง นะครับ ตำแหน่งของ เอ สอง เอ สอง ก็คือตำแหน่งค่าของเหรียญสองบาทนะครับ เราก็ต้องเอาเหรียญสองบาทมาให้เป็นเหรียญแม่แบบของ ของให้เครื่องมันจำค่าได้นะครับในเหรียญสองบาทปัจจุบันนี้นะครับเราจะมีทั้งเหรียญที่เป็น สีสีเงินเงินอย่างนี้นะครับเหรียญสองบาทนะครับ อ่าสองบาทแล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นสีทองนะครับอ่า เราควรจะเลือกทั้งสองรุ่นนะครับเอามาทดสอบนะครับ อ่าแล้วก็ใส่หยอดเข้าไปนะครับ หยอดลงไปช้าๆนะครับอ่า มันจะขึ้นนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเดี๋ยวไปเก้ามันจะขึ้นตามจำนวนเหรียญที่เราตั้งไว้นะครับ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม
เนาะซิมแล้วดิ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ายี่สิบนะครับ เอ สาม เมื่อเราตำแหน่ง เอ สาม เสร็จปุ๊บตำแหน่ง เอ สาม เป็นตำแหน่งของเหรียญห้าบาทนะครับแล้วก็เหรียญห้ามาทำการ ทดสอบนะครับ ซึ่งเหรียญห้าเราก็จะมีเหรียญห้าแบบ แบบชนิดแบบชนิดบางนะครับแล้วก็จะมีเหรียญเหรียญห้าบาทแบบ ชนิด ที่มีความหนานะครับมีพวกมีความหนา เราก็เอามาทั้งสองแบบนะครับนะครับ อ่าบันทึกค่าไปนะครับ เอ สาม อ่าหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สามสิบสี่ สิบห้าสิบหก แปด เก้าสิบ อ่าตำแหน่งของ เอ สาม ก็ บันทึกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตำแหน่งของ เอ สี่ ตำแหน่งของ เอ สี่ เป็นตำแหน่งของการตั้งค่าของเหรียญสิบบาทนะครับ เราทำการเหรียญสิบบาท ซึ่งเหรียญสิบบาทในที่ตอนนี้เราจะมีเหรียญสิบบาทหลายรุ่นมากนะครับ จะเป็น ทั้งแบบ สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สมัยรัชกาลที่ที่สิบนะครับ เราก็ควรจะเลือกปีพศ ที่มีในท้องตลาดเรานะครับ เอามาบันทึกค่าไว้นะครับ เพื่อให้เครื่องมันจำและอ่านได้นะครับ เราทำการหยอดนะครับ หยอดสังเกตการหยอดนะครับ หยอดหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้ง สี่ครั้งห้าครั้ง หกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้ง อ่าเมื่อมันครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เครื่องมันจะทำการบันทึกอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเลขศูนย์ อ่าทีนี้นะครับ ดูทีนี้ดูจากหน้าจอของเครื่องหยอดเหรียญแล้วนะครับ ในสังเกตว่าอ่าเป็นเครื่องตัวรับแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ เราทำการทดสอบเหรียญก่อนนะครับ อ่าสุ่มครั้งแรกก็คือเราใช้เหรียญสิบ บาทนะครับ หยอดไปปุ๊บ เครื่องนี้เมื่อกี้มันจากศูนย์จะขึ้นเป็นเลขสิบนะครับ หน้าจอขึ้นเป็นสิบตรงกัน อ่าทำการทดสอบเหรียญสองบาทนะครับ สองบาทเนี่ยเป็นรุ่นนี้สองบาทนะครับ เป็นหน้าสีทองสองบาท อ่าก็ขึ้นสิบสองนะครับ อ่าลองดูสองบาทที่เป็น เหรียญสีเงินดูนะครับ สองบาท เหรียญสองบาทครับ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นสิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปเหรียญบาทนะครับ อ่าเหรียญบาทอ่ารุ่น ราชการปัจจุบันนะครับ อ่า อ่าเป็นสิบห้า เหรียญอ่า รัชกาลที่เก้านะครับ เอาไปนะครับ สิบหกเห็นไหมครับ นี่คือขั้นตอนในการ บันทึกค่า ตัวหยอดเหรียญแบบชนิดหกหน่วยความจำนะครับ ท่านก็สามารถรับชมรับฟังได้ ทำตามขั้นตอนนี้คือผมหวังว่าก็ น่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ ถ้า สนใจสินค้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ จบ วิธีการสาธิตเครื่องบันทึกค่าเหรียญแบบหกหน่วยความจำครับ ขอบคุณครับ